ใส่ใจอยู่แต่ว่าไม่ได้ใส่ความรู้สึก
ความรู้สึกว่าไม่เห็นผู้ชายเบิด
โอ้ ความรู้สึกให้ผู้ชายเบิร์ดนี่แหละมา ฮะ
ไปได้ไหมอ่ะ
แล้วแก้ผ้าได้บนนี้สิทายไว้ แก้แล้วค่ะถอดแล้วค่ะพี่น้องถอดแล้วถอดแล้วค่ะถอดแล้ว
โฟกั
บอมแบมถอดแล้วเนาะเออ ขอบคุณบอมแบมที่ถอดให้ดูใช่ไหมเออ
ขอบคุณขอบคุณไทยอยู่วันนี้
ทายอยู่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 
ขอบคุณไอ้เพชรนะคะ
ขอบคุณนะขอบคุณขอบคุณขอบคุณนะคะขอบคุณนะ
ขอบคุณมากมาก ขอบใจได้หลายได้อายด้วย
ขอบใจหลายเด้อรอหาเบิ่งเอาเด้อคลิปซ้อกุ้งมันหลาย
ขอบคุณพี่กุ้งด้วยนะคะ ที่ ทำให้เราได้คุยกับไอ้เพชร
ครั้งแรก <laughs> เจ้าอย่าเคินกันเด้อไอายเด้อ อันนี้เดี๋ยวขอ ยังบ่ฮอดนาทีเดี๋ยวฮอดนาทีก่อน อย่าฟ้าวแก่นี่ก็สิถอดคักถอดแน่อีหลี
เอากระจักแล้วเนาะ
บ่ฟ้าวบ่ต้องรีบบ่ต้องรีบวันนี้รีบ เกือบตาย เอาดินจังซี่ <laughs> ตีลังกา เครื่องสมองสิเลียนแล้วบ่คารีบมื้อนี้นะ
เป็นหยังมันเป็นหยัง
เอา
ไฟก็บ่ดับตัวลูกเนาะเปิดไว้เฮ็ดหยังนี่
มันอันนั้นเด้มันเป็นดินทรายล้วนเห็นบ่ดินทรายล้วนน่ะมันยากนิดนึง โอเคเดี๋ยวให้น้องเป็นสภาก็จะมาเว้าจ้าที่โจยตัวตั้ง
มันสิบ่ได้ได้
เบิ่งนะคะนี่ว่าแป๊ะแก้แล้วค่ะแก้แล้วแก้แล้วแก้แล้ว ขอบคุณแรงน้ำใจนะคะขอบคุณสิ่งที่ให้มาทุกสิ่งทุกอย่างคิดสิ่งใดบางสิ่งใดหาเงินเสือเอาคือเฮานี่แหละค่ะ โอ้ยสามีคิดถึงจังเลย สามีอยู่นู่นอยู่ไหนอะ ไอ้ตาล
มาถามหาหยังเพิ่นก็บอกเขาว่าจังซี่แหละบอกว่าให้มาเป็นผัวมาเป็นผัวสิบ่ให้ขาดจังซี่แก
อันนี้บรรยากาศเต้ยลาเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวรอซ้อกุ้งรอเก็บงานเก็บอย่างเดียว เก็บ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 โอ้ย ลืมขากล้อง เก็บเลยครับเก็บเลยไม่เป็นไรไอ้ขวดก็เก็บได้เลยไม่เป็นไร แล้วก็อยู่ในรังโฟมนะครับ เต้ยลาจบแล้วนะคะ หมอลำจบแล้วค่ะ โอ้ย มื่อนี้ต้องกราบขออภัยด้วยพี่น้องเอ้ย พี่น้องสาวแมว เจ้าของว่าเจ้าของไอ้สบายใจเสยเชิบเลยแม่เอ้ยเทิงเวทีเต้นอีกโคกหลัง ป้าสบายใจเสยไหม โอ้พี่น้องเอ้ย บนเวที ขอลืมไปเลยว่ามีเรื่องเวทีอีก โอ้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  อาจารย์ดนตรียังเก็บไม่เสร็จนะฮะ ไปแล้วค่ะเก็บเวทีก่อน สบายใจเสยโอ้กูรังกูเก็บสบายใจมานี่ ลืมคืนว่าเจ้าของกลางเต็นท์ทั้งเวทีไว้ โอ้ประมาณสิศูนย์แล้วบ่ ไฟนี่เอาสปอนเซอร์มาคือบอกไปเก็บ โอ้โทษด้วยอาจารย์แป๊บนึง โอเค มันกูสินั่งไห้แล้วบอกกูลืมว่าเจ้าของกลางเต็นท์ทั้งเวทีไว้ โอ้ ข่อยพลาดอย่างรุนแรงแล้วพี่น้องเอ้ย ข่อยพลาดว่าเจ้าของกลางเต็นท์ทั้งเวทีไว้ เจ้าของไปนั่งสบายใจเซ้ยอาจารย์บ้ากับบ่เอิ้นหักจักเม็ด แค่นี้สิเตยล่าแล้วเขาสิเก็บแล้วพอดี อันนี้รออาจารย์ดนตรีนะคะอาจารย์ดนตรีทำงานช้ามากเลยค่ะ
จ่ายนี่มือใดก็ได้ ปวดหลังปวดเอว
โอ้อาจารย์ ผมยังสบายใจเสืออยู่ไหม ผมยังสบายใจเสือกูประเทศอย่างไรว่ากูเลยไปเก็บซองเต้นนะ หันขึ้นมาเท่านึงเอ้า หัวก็ยังบ่ลงมา อุ้ยเวทีกูก็ยังเป็นหลังคาที่เก่าอยู่ไหม โอ้ มีเจ้าของมาเลยบัดนี้
เอาไม่เอา รถได้ดิ มีแม่แนวเป่า
พ่อไปลงท่านจะเบิดก่อน คุณสัมภเวสีพ่อไปลงท่านจะเบิดก่อน
โอ้มันลงผ่าน ใจดีเราก็ไปหลอกมันจะก่อน
ก็สัมภเวสีเนี่ยก็มากินลงท่านกัน
ใจดีครับผมก็ไปหลอกมัน
เอาเขามาแจกข้างแจกนะแล้วก็โปรยห้างแต่แล้วก็เอาเวทีเหรอ บรรยากาศด้านล่างค่ะ ความกว้าง